สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มีแนวมาฝอยสู่ฟังอีกเช่นเคยครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้สิมาฝอยเรื่องนี่พี่น้อง หน้าร้อนแล้วครับ ใกล้จะถึงหน้าร้อนแล้วพี่น้องเอ๋ย สิมาฝอยเรื่องเก็บผลหมากรากไม้เมืองสวีเดนมาฝอยสู่พี่สู่น้องฟังครับ เพื่อมีประโยชน์ทางบ้านเฮาเนาะ เมืองไทยหรือเมืองอื่นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดจะมาเก็บผลหมากรากไม้พี่น้องเอ๋ย มาฝอยสู่ฟังครับผม โอ้ ใส่ถุงมือกันพี่น้อง โอ้ หนาวเด้อพี่น้อง แดดประหารเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เขาเอิ้นแดดพิฆาต หรือแดดประหารนั่นเองพี่น้อง นี่พี่น้อง จักรยานคู่ใจครับผม ใส่หมวกกันน็อกพร้อมแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะครับผม นะ ใส่แล้วก็บ่ได้ปั่นเด้อพี่น้องเด้อ จูงเอา เพราะปากสิแตก มาพี่น้อง มาคุยฝอยให้ฟังเรื่อง เท่าที่ผมรู้เนาะพี่น้องเนาะ ประเด็นคือว่า เก็บผลไม้สวีเดนว่าติ ที่บ้านเฮามาเก็บกันเนาะครับเนาะ ก็สิเพิ่นสิมานำบริษัทไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ผมก็บ่ฮู้ว่าค่าหอค่าหัวหลายปานใดเด้อพี่น้องเนาะ แต่ผมนี่มาเฮ็ดงานจังซี่นะพี่น้อง มาเว้าสู่ฟัง เฮ็ดงานอยู่บริษัทครับผม แนะนำตัวก่อนเนาะ เดี๋ยวสิหาว่าอันนี้เนาะพี่น้อง ขี้ขอขี้คุยไปซั่นเนาะ บ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ย ผมมาอยู่นี่ 10 กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดงานเป็นช่างทองที่นี่ครับผม ช่างทองฝังเพชรอยู่บริษัทครับพี่น้อง บริษัทนี่แหละครับผม อยู่เมืองผมอยู่นี่ อยู่เมืองผมอยู่ ออกจากเมืองหลวงประมาณ 600 กว่าโลพี่น้อง ก็สิเปรียบเทียบคือบ้านเฮานี่ก็สิประมาณกรุงเทพฯ ส่ำไปเพชรบูรณ์ ลำปาง หรือหยังนี่บ่ นี่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง บ่แน่ใจ สิขึ้นไปทางเหนือนะพี่น้อง ผมอยู่นี่ นี่นะครับผม ก็สมมุติว่าสิเนาะ อันหม่องผมอยู่นี่อยู่ประมาณเพชรบูรณ์ หรือสิบ่เชียงใหม่ดอกครับพี่น้อง สิขึ้นไปนี่แหละครับ แถวเพชรบูรณ์ แถวลำปาง แถวหยังนี่แหละพี่น้อง ขึ้นไปประมาณนี้แหละครับผม เอาแบบคร่าวๆเนาะ แต่เมืองหลวงเขาเจ้าชื่อสต็อกโฮล์มนะครับผม มาอยู่ กะมาเฮ็ดงานนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดงานช่างทองเนาะ สิมาเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นมาเก็บหมากหมอกหมากไม้จั่งใดนะ ที่ผมไปเห็นเพิ่นส่วนมาก นี่ครับ เก็บนำป่าสิล่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ นำผมอยู่นี่ ย่างมานี่ แม่นเบิดเด้อนี่พี่น้อง เก็บ บ้านเฮาสิเอิ้นบลูเบอร์รี่เนาะ นี่พี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ กลุ่มสี่แม่นเบิดนี่ แต่แถวนี้บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นในเมืองนะครับผม เขาเจ้าก็สิมาเก็บบ่เบิดนะครับ เขาเจ้าสิไปเก็บในป่าปู๊น ทางอัน ออกป่าออกกันทางบ้านนอกบ้านนาพุ้นครับผม แต่นี่มันอยู่ในเมืองเด้อพี่น้อง นี่นะครับผม เขาเจ้าสิมาเก็บ เก็บแล้วเขาเจ้าก็ถ้าถามเขาเจ้า มาคนมาเก็บเนาะครับเนาะ สิมีเก็บอยู่ อัน เขาจะเอิ้นบลูเบอร์รี่เนาะ อยู่นี่เขาเอิ้นหน่วยบักแบเขาว่าซั่นเด้พี่น้องเอ้ย เก็บส่งให้บริษัท คันมานำบริษัทนี่ก็สิได้น้อยแน่นะพี่น้อง เก็บส่งเขาเจ้าก็กิโลละจักบาทพุ้น ผมก็บ่ฮู้คือกันครับผม ก็สิอันบลูเบอร์รี่ แล้วก็อันฮาลอนบ่ สีแดงๆ พี่น้อง แต่สิแพงแน่ก็ยูตอนนี่พี่น้อง มีสามอย่างหลักๆ เลยครับ ที่เขาเก็บกันนะครับผม แต่ส่วนมากนี่เขาเจ้าเก็บนี่มันก็สิบ่ ป่านี่ก็สิบ่ค่อยมีเจ้าของเด้พี่น้อง ก็สิแบบว่า เข้าไปป่านี่เก็บเอาเลยนะครับผม นอกจากกันป่าบางป่าก็มีเจ้าของก็มีอยู่ครับ แต่หั้นส่วนมากเข้าไปในปอกในป่าเลิกๆ นี่บ่มีบ้านคนนี่เขาเจ้าก็เก็บเอาเลยนะพี่น้องครับผม นี่ครับผม แล้วแต่ความขยันเพิ่นพี่น้องเอ้ย ผู้ใดขยันหลายก็ได้หลายพี่น้อง ผู้ใดได้น้อยก็เก็บได้น้อยเนาะพี่น้องเนาะครับผม มาฝอยสู่พี่สู่น้องฟังนะครับผม เจาะอย่างน้อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพี่น้องครับผม โอ้ บ่ได้ยินเสียงเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเขาเจ้าเจาะหยังบุญนี่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับผม ฝ้าบ่นี่พี่น้อง นี่แหละครับผม เอามาให้ดูบรรยากาศ แถวนี้จะบ่ค่อยมีดอกครับ อันผลหมากรากไม้พี่น้องนี่ นี่ สิมีแต่หม่องที่ผมบอกให้ฟัง ที่ผมว่าอยู่ในป่านี่แหละพี่น้อง เก็บเอากะ น้อง อยู่ในบริษัทนี่ส่วนมากนี่ เขาเจ้าเก็บก็สิโลละ 20 บาทจังซี่ล่ะครับพี่น้อง 20 บาทจังซี่ แต่นอกจากคันมา แนะนำเด้อพี่น้องเด้อ มากับพี่กับน้อง ที่ว่าเพิ่นมีอัน เพิ่นมาอยู่สวีเดนแล้วจังซี่นะ แล้วก็ให้เพิ่นแนะนำมาจังซี่ก็มานำเพิ่นนั่นสิดีนะครับผม อันนี้เฮาซื้อแต่ตั๋วเครื่องบินมาพี่น้อง ซื้อตั๋วเครื่องบินมาแล้วเฮามาเข้าป่า แล้วก็มีใบขับขี่สากลมาก็มาเก็บเอาโลดนะครับผมพี่น้อง แต่คันมานำบริษัทก็เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นอันนี้ดีหรือบ่ดีนะพี่น้องครับผม แต่ก็ให้เบิ่งดีๆพี่น้องเอ้ย อย่าให้เขาตั๋วเขาต้มพี่น้อง คันเสียเป็นสอบเป็นแสนนี่ก็ โอ้ แพงโพดผมว่านะ แต่ผมฮู้ว่าเรทมันเท่าใด จักเท่าใดสินะพี่น้องเด้อ นี่นะครับผมก็มาเตือนพี่เตือนน้องเบิ่งเนาะ แต่คนเพิ่นมากับพี่กับน้องเพิ่นได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง มันธรรมดาเด้อครับ คันว่ามากับบริษัทนี่ก็สิอีกอย่างหนึ่งนะครับผม มาบริษัทนี่เพิ่นก็สิกินแบบว่าค่าที่พัก ค่าอันเช่าสิเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีหลายอย่างหลายแนว ค่ากับข้าวกับข้าวก็คิดเอาซุแนวคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ บริษัทเพิ่นยังว่านี่นะครับ แต่ก็สิบางบริษัทก็ดีบอกว่าบางเทื่อนี่ แต่บางเทื่อนี่ผมก็มาได้ยินเพิ่นมาเว้าสู่ฟังเนาะ บางบริษัทก็ ผมก็บ่ฮู้จักว่าบริษัทใดดีบ่ดีเนาะ บ่กล้าการันตีนะพี่น้อง นี่แหละครับผมก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้อง ฟังโดยประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอเตือนไว้ คือว่าล่ะ ผมมาอยู่นี่ เห็นเพิ่นเว้าสู่ฟังหลายอยู่พี่น้อง แต่ละคนก็ได้เงินมาแหน่ก็ดีไปพี่น้องเอ้ย แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสไปเนาะพี่น้อง คือจั่งผมนี่ก็ยากกันเด้พี่น้อง มาเฮ็ดงานนี่ เฮ็ดงานเป็นลูกจ้างเขาครับพี่น้อง เข้างาน 7 โมงเช้า เลิก 4 โมงแลงนี่พี่น้องเอ้ย เป็นขี้ข้าเขากันละพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นบ่ครับผม บ่ได้นี่เด้พี่น้อง บ่ได้สำบายเด้พี่น้อง ไผว่าอยู่เมืองนอกสบายก็ โอ้ย ก็หนักคือกันละพี่น้องเอ้ย แต่ก็สู้เอาเนาะพี่น้องเนาะ สู้เพื่อครอบครัวเนาะพี่น้อง มาอยู่นี่ก็มีลูกสองคน ลูกชายสองคนพี่น้องเอ้ย อยู่กับเมียเฮ็ดงานนำกันนี่แหละพี่น้อง พอได้เก็บเงินเก็บทองมาบ้านมาซองพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผม ผมก็เทศบาลสิมีเห็ดพร้อมเด้พี่น้อง เห็ดนี่โอ้สนุกเก็บกินเลยพี่น้องในป่านี่ครับผม เว้าสู่ฟังครับผม เก็บเห็ดเก็บหยังในป่านี่สบายนี่พี่น้อง สิเป็นตาย้านแต่หมีนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็จะไปย้านหลายดอกพี่น้อง มันบ่ค่อยนี่ดอก มันเห็นคนก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผมบ่เคยเห็นจักเทื่อดอกว่า บ่ได้ว่าให้พี่น้องย้านเด้อ แต่ก็เขาก็ว่าย้านแต่นี่แหละ แต่หมีนี่แหละ แต่ก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง ได้ยินเสียงคนเสียงหยังก็ไปแล้วครับพี่น้องครับผม ครับ เลยเอาแนวมาฝอยสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ การเก็บผลไม้ที่สวีเดนเป็นแบบไหนอย่างไรเนาะพี่น้อง แต่ค่าหัวนี่เขาบอกว่า 80,000 บ่ เห็นเขาบอก ผมถามเบิ่งอันคนเก็บอันไปพ้อเขาเจ้า ผมไปเก็บเห็ดนะ ซอเขาเจ้ามาพี่น้อง เขาเจ้าว่า 80,000 เขาเจ้ามานำบริษัทว่าซั่น ลางเทื่อก็ได้เป็นแสนอยู่เขาว่าทั้งปีนะครับผม ทั้งปีลกก็ได้เป็นแสนอยู่ซั่นเด้เขาว่า ก็ได้กำไรอยู่พี่น้องเขาว่า แต่อันเราว่าหมู่เราเว้าสู่ฟังว่า แต่เราได้กำไรอยู่เราว่า แต่หมู่เรานี่ถืกบริษัทบ่ดี อันเขาโกงว่าซั่นเด้ เสียเงินไปเป็นแสนว่าซั่นเขาว่า แต่คันหลักแสนนี่ก็จะมาเด้อพี่น้องเด้อ สิบ่คุ้มนะ ผมก็ฟังมา ผมก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากให้ถืกตั๋วพี่น้องเลยนะครับ แต่ผมมานี่ผมก็บริษัทเสียให้มาเด้อครับนี่ บ่ได้เสียเงินครับผมพี่น้อง บริษัทออกให้หมด แต่สอบมานะครับผม สอบมาเจ็ดแปดคนนี่แหละพี่น้อง แต่ก็ได้มาสองคนก็ฟลุกมาเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเฮ็ดอยู่นี่ครับผม มาแต่พุ้นน่ะ ปี 2007 พี่น้อง มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะพี่น้องเอ้ย มาก็เฮ็ดงานไปนี่แหละพี่น้อง เป็นขี้ข้าเขาอยู่บริษัทนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขี้ข้าขี้ดาติ <laughs> นี่เนาะพี่น้อง ค่าแรงส่วนมากอยู่เมืองสวีเดนก็สิเป็น คันบ่ทันอันบรรจุนี่ก็สิเป็นชั่วโมงเด้อพี่น้อง สมัยนี้ก็สิชั่วโมงละ 100 กว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ส่วนมาก เพราะว่าผมไปเฮ็ดมาเสาร์อาทิตย์นี่ ลางเทื่อหน้าร้อนก็เฮ็ดงานพิเศษนะครับผม ไปเฮ็ดทำความสะอาด ไปล้างห้องน้ำ จกขี้จกเยี่ยวเขากันล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ชั่วโมงละ 130 ครับผม เขาจ่ายเป็นชั่วโมงเด้อพี่น้อง อยู่ที่ส่วนมาก ก็ดีอยู่ครับผม แต่บ้านเฮาเหมาเป็นมื้อเนาะ มื้อละ 300 400 500 ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่นี่ให้เป็นชั่วโมงครับผม อย่างขี้ร้ายก็ชั่วโมงละ 100 120 130 นี่แหละครับผมพี่น้อง แล้วแต่จะถูกที่ถูกตรงไหนสินะครับพี่น้องเอ้ย นี่ บรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่ มาทำงานเมืองนอก เก็บผลไม้ป่าเป็นยังไงวะติ นี่แหละพี่น้อง มาไว้สู่พี่สู่น้องเบิ่งฟังเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ เขาเจ้ากรีดยางงามด้วยกันพี่น้องเบิ่ง พุ้นนะ พี่น้องให้เบิ่ง นี่ โอ้โห บรรยากาศสวยงามครับนี่พี่น้อง บ่หนาวปานใดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมาพี่ตอนน้องครับผม นี่ครับผม เอานี่ล่ะพี่น้อง อันผมเว้าสู่ฟังอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าตามผมฮู้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ความฮู้บ่หลายปานใดครับเรื่องนี้ แต่คันเรื่องเฮ็ดงานแหวนงานทองนี่พอฮู้อยู่พี่น้อง เพราะเป็นอาชีพผมเนาะพี่น้องครับผม แต่นี่ผมฮู้นะ นี่ผมจะบอกฟังเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยพี่น้องเด้อ เอาวิวมาฝากพร้อมด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ และการรับฟังครับพี่น้อง โชคดีเป็นของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สวีดับและสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม